ทางการนะครับผม ยัง ครับผมสวัสดีผู้บริหารครับอ๋อเมื่อกี้ผมได้ยินจากหลังเวทีบอกว่าก่อนกลับบ้านเนี่ยจะแจกรถ1 คัน ไม่ใช่ครับพูดเล่นครับผมยังมีแรงเหลือไหมฮะ อ๋อเมื่อกี้ครับเมื่อกี้ผ่านไปแล้วนะครับพี่ตั๊กกะแตนกับน้องเจมส์ ผมเห็นตอนน้องเจมส์เนี่ยร้องเพลงคุกเข่า เมื่อกี้ฟีแฟนคลับน้องเจมส์มานะฮะเขาเต้นท่านี้ครับ แต่ผมเห็นแฟนคลับเดอะสตาร์ คือแบบว่า ใจคอเนี่ยจะเหลือให้เราบ้างไหม อ๋อเหลืออยู่เหลืออยู่ วันนี้ดีใจมากครับเมื่อกี้ผมเห็นป้ายชูขึ้นมาสีชมพูเขียนว่าแข็งแรง อันนั้นของผมหรือเปล่าฮะ ใครอยู่หลังเวที แหม ดูเขาก่อนดิเอ๊ะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ครับผมวันนี้ดีใจมากครับดีใจมากได้มางานของนิสสันนะครับนี่ตัวเธอ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน เดี๋ยวได้ดูเขาแน่แต่ดูนี่ก่อน โอเค ค่อยมั่นใจขึ้นหน่อยครับ วันนี้เตรียมมา3เพลงครับเพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงจังหวะสบายๆนะฮะ ในนี้มีใครยังไม่มีแฟนไหมครับ โสดเฉพาะคืนนี้หรือเปล่า ไม่นะฮะจะบอกว่าถ้าเกิดยังไม่มีใครดูแลหัวใจไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแคนดูแลให้เองนะครับ มา ชูมือขึ้นมาเลยใครมีป้ายชูป้ายนะครับมีอุปกรณ์ไหนชูขึ้นมาเลย ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดินยังคนทั่วไปไม่ได้ดี เกินกว่าคนไหน มีแค่ใจดวงเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่เลิศเลอ แค่บังเอิญมาเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นใจเธอดูสักครั้ง หากบังเอิญเธอต้องการใคร หากวันใดเธอนั้นอ่อนแอมากให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยว่า สวัสดีด้านข้างด้วยครับผม หากว่าเธอยังลังเลไม่แน่ใจ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอ มาสักแค่ไหน โปรดไว้ใจฉันดูสักครั้ง ถ้าบังเอิญว่าเธอต้องการใคร หากวันใดที่เธอนั้นอ่อนแอได้ ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี เมื่อกี้ใครบอกว่าโสดอยู่นะ เลือกเขาหรือเลือกคนด้านหลังอ่ะ ไม่บนเวทีเลือกคนนี้ก่อนไงเดี๋ยวคนนั้นขึ้นค่อยเลือก พร้อมกันรอบสุดท้ายครับ one two three ให้ฉัน รักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะให้ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย ฉันดูแลเธอ ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี จะดูแลอย่างดี ขอบคุณครับ อ๋อ